หลายโปรดฟังทางนี้ ไอ้รวบแล้วนะถือว่าเป็นเด็กหมด อันนี้ขออภัยเลยถือว่าเป็นเด็กหมดนะ <laughs> วันนี้หลวงพี่มีเรื่องจะเล่าให้ฟัง หลวงพี่หรือหลวงพ่อ จะไม่แก่นะ <laughs> จะฟังเรื่องจริงหรือเรื่องโกหก ฮะ จะฟังเรื่องจริงหรือเรื่องโกหก หรือเรื่องตลกโปกฮาขำขัน แต่เรื่องอะไรมันก็ไม่ได้การเพราะใจเธอนั้นยังขุ่นวุ่นวาย จะฟังเรื่องจริงละมันต้องนิ่งสงบ จะฟังเรื่องจริงละมันต้องนิ่งสงบ แล้วหนูจะพบและแต่ความสุขีจากเรื่องเลวร้ายก็จะกลายเป็นดี อานิสงส์มากมีความดีเพิ่มพูน เด็กๆทั้งหลายอยู่ในวัยสวยสม สังคมเดี๋ยวนี้ก็โสมมหนักหนา มีอันตรายเพศภัยนานา ข่มขืนแล้วฆ่าไม่มาน่ากลัวจัง เด็กหนุ่มติดกาวเด็กสาวติดยา เสพสมกามาละกันอย่างบางครั้ง บางคนท้องไส้โดยไม่ได้ระวัง รีดรูปลงถังอนิจจังอนิจจา บางคนแต่งตัวแล้วก็เพศสายเดียว แต่งตัวหวาดเสียวแล้วไปเที่ยวคาเฟ่ นุ่งสั้นเอวลอยไปยืนคอยรถเมล์ ไปถูกไอ้เข้แล้วมันงาบไปกิน กลัวไหมล่ะ ฮะวันนี้ไอ้เข้มาไหม <laughs> เด็กๆทั้งหลายอยู่ในวัยสวยสม สังคมเดี๋ยวนี้ก็โสมมหนักหนา มีอันตรายเพศภัยนานาข่มขืนแล้วฆ่าไม่มาน่ากลัวจังเด็กหนุ่มติดกาวเด็กสาวติดยาเสพสมกามาละกันอย่างบางครั้ง บางคนท้องไส้โดยไม่ได้ระวังรีดรูปลงถังอนิจจังอนิจจาหมดเงินละหมดทองแล้วก็ลองคนจี้ถูกเจ้าหน้าที่เขาตีเขาขาบางคนเสียตัวมัวเมากามาเห็นอยู่ตามตาละมีสารพันเด็กๆทั้งหลายอยู่ในวัยสวยสม อย่าหลงนิยมสังคมอย่างนั้นดำรงชีวิตด้วยจิตรู้ทันละศีลห้าข้อนั้นจำให้ขึ้นใจ วันนี้เน้นหนักเพราะเรื่องศีลห้า ศีลห้า